เอาละครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Cookie Run Oven Break กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ฮะเรามาอยู่กับ แพทช์ใหม่นะครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่ช่างมันนะครับแต่ว่าเป็นแพทช์อัปเดตใหม่กับคุกกี้ปลากระเบนมอคค่านั่นเองนะครับผม ก็ตอนแรกว่าจะเรียกวันแหละแต่ก็คือ ช่างมันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นคุกกี้ตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมเห็นความสามารถแล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกว่า ตัวนี้คะแนนน่าจะน้อยตอนแรกๆเดาไว้นะครับผมยังไม่รู้ว่าคะแนนเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับผม มีสมบัติจอกมานะฮะ เรารับก่อนนะฮะของรางวัลอีเวนต์ไหนรับได้รับนะฮะ โอเคครับมา ผมมีเพชรทั้งหมด 13,000 นะฮะแล้วก็เตรียมหีบไว้2หีบ นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้เยอะเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลืมนี่คุกกี้ challenge นะ ตกหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เข้ามาดู ในคุกกี้ challenge เลยนะฮะ หูยเกือบร่วงนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรยังดีที่ไม่ร่วงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคุกกี้ challenge และจำกัดของคุกกี้เกลือนั่นแหละ ของ lobster ก็ยังติดอันดับอยู่นะฮะ ไม่ได้เยอะนักหนาอะไรโอเคครับมามี 17,000 นะฮะ ก็น่าจะเอาปลากระเบนมอคค่าให้เวลสัก8มั้ยเวล8เวล9นะฮะน่าจะไม่เอาเยอะ ขนาดนั้นนะฮะ <coughs> ได้อยู่แล้วนะฮะ40ตัว โอเคครับแล้วก็กดไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวว่ามึง กดงี้กันเดี๋ยวมันได้ตัวอื่นแต่ก็ไม่น่าจะได้ครับเพราะว่าถ้าคุกกี้เราเต็มหมดแล้วเนี่ยตัวที่เราจะได้ตัวต่อไปก็จะเป็น ปลากระเบนมอคค่านะฮะ งั้นผมกดอีกสัก 2,900 แล้วกันนะฮะเพราะว่า กดให้มันได้สัก120นะฮะแล้วเดี๋ยว ไปอัพออกนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ เรียกได้ว่าดองแล้วดองอีกนะฮะดองจะไม่รู้จะดองยังไงแล้วนะฮะ <coughs> อย่างนี้ได้5ตัวนะฮะเพราะว่าผม อ๋อมันได้แล5ตัวเหรอ <laughs> โอเค อ่ะไปกดไปอีกนะฮะ ต้องอย่างนี้สิ ผมจะอัพแล้วก็เล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยว่าตอนนี้คือของตัวนี้นะครับผมของ ID ผมเนี่ยค่อนข้างเริ่มเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ แต่ก็น่าจะหมดในไม่ช้านี้แหละจริงๆนะครับเราสตาร์ทด้วย120นะฮะ สมบัติเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ เรามาอัพกันเลยนะฮะโอ้มี90ขวดนะสบายๆ เวล6เวล7ได้เวลเท่าไหร่เนี่ยเวล8โอเคได้เวล8ก็ยังดีฮะ อัพไปอัพไปอัพไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะมันเหลือใช่ไหมเอาให้มันเป็นเวล9ไปเลย เดี๋ยวผมค่อยมานั่งไอ้นี่นะฮะนั่งเคลียร์ของ ทำให้มันแบบ ไอ้เนี่ยทำให้มันแบบเขาเรียกอะไรอะ ทำให้มันเวลตันด้วยอะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เวล9แล้วโอเคแล้ว แล้วก็ candy ค้างไว้ก่อนแล้วกัน candy มันต้องใช้นะฮะ รู้สึกว่า candy มันจะทำให้นี่หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอปรับหูฟังแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตอาจจะมีเสียงช็อตนะครับ ผมจะเล่นเป็นนิ้วโป้งนะฮะ นี่มาละ สมบัติที่เขาใช้เป็น ดาบไข่มุกนะครับผมแล้วก็ เหมือนจะมีแย้งกันไปนะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้ไข่มุกจะใช้เป็นในนี้ อ๋อส่วนใหญ่จะใช้เป็นไข่มุก ใช้เป็นไข่มุกใช้เป็น ถั่ว super giant แล้วก็สมบัติไข่ที่เอาไว้ชุบนะฮะ อ่ะได้ ดูทรงก็ใช้ดาบน่าจะยากนะฮะ ถั่ว super giant ไหนวะ นี่ไงไข่มุก แล้วก็ อีกอันนึงนะฮะ ไข่ โอเคมาเรามาลองดูกันครับ ก็ คะแนนก็น่าจะไม่ขึ้น diamond หรอกมั้งคิดว่านะ มันเลือกแล้วมันยังไงอะ อ๋อตัวนี้เล่นง่ายนะเนี่ยโอ้ไม่มีค่อยมีอะไรเท่าไหร่ โอ้ผมชอบอะ ผมชอบปลากระเบนมันอะปลากระเบนของไอ ปลากระเบนมอคค่าน่ารักดีนะฮะ เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้อัพ candy มาเพราะฉะนั้นไอ้มันก็จะไม่มี skill ไอ้นี่นะฮะ ไม่มี skill ผ่านะครับผม ว่าแต่ดูทรงแล้วเล่นค่อนข้างง่ายนะตัวนี้ไม่ได้เล่นยากมาก เฮ้ยและตัวนี้เป็นตัวหนึ่งครับที่ เวลาใช้ skill นะฮะเพลงจะไม่วนซ้ำนะครับผม ผมขอย้ำว่าไม่วนซ้ำนะฮะ ถ้าใครที่สังเกตนะครับผมเวลาเล่น Cookie Challenge เนี่ย ตัวที่เพลงจะวนซ้ำเนี่ยก็คือคุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะฮะไอตัวนั้นเป็นตัวหนึ่งที่แบบเวลาใช้ skill เสร็จปุ๊บเพลงมันจะวนซ้ำเหมือนเดิม นะครับผมซึ่งนั่นทำให้แบบมันบางทีวันเล่นมันก็หัวเสียได้นะฮะ เฮ้ยตัวนี้ skill นี่นะครับผม skill ไม่เขาเรียกอะไรนะ skill ไม่ stack กับ item ความเร็วแสงนะฮะเอ้ยคุ้มคุ้มอย่างนี้คุ้มนะฮะ ถ้าไม่ stack กันเนี่ยก็คือสามารถเพิ่มความเร็วได้อีกนะฮะตัวนี้เป็นตัวทำระยะได้ดีตัวหนึ่งเลยนะผมว่า โอเคฮะด่านค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะต้องโฟกัสนิดนึงนะครับนิดนึง โอเคนะฮะ โอเคขึ้น bonus time เอาจริงๆ trick ของด่านนี้ผมก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวต้องจับทางเล่นไปเรื่อยๆกัน โอเคนะฮะ แต่ก็ bonus time ก็ไม่ต้องคิดแล้วมากครับเหมือนที่ผมบอกใน Cookie Challenge บ่อยๆฮะก็คือ เก็บเยลลี่ให้ได้เยอะๆไปก่อนนะนะครับผมอ่ะเราไม่รู้อะไรพื้นฐานเรารู้อย่างแรกเลยเก็บเยลลี่ให้ได้เยอะที่สุด นะครับมันเป็น common sense อยู่แล้วแหละจริงๆอ่ะ เดี๋ยวคลิปหลังๆผมจะไม่ใส่แล้วนะไอ้เรื่อง bonus time เนี่ยเพราะว่ามันแบบมันเป็น common sense แล้วเนาะ ต้องมองด่านดีๆนะเนี่ยด่านเนี้ยเดินวิ่งตามเยลลี่ดีๆนะฮะ โอเคผมไม่รู้นะครับว่าเพดาน score diamond เท่าไหร่นะผมไม่ได้ดูมาด้วยตะกี้นะ เดี๋ยวผมจะลองดูเพดาน score diamond ให้นะฮะว่าเท่าไหร่ถ้าเพดาน score diamond ไม่เยอะมากแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวที่ไม่ค่อยติด meta นะฮะ แต่ก็จากที่ดูทรงแล้วก็แบบมันก็ ดูทรงแล้วคะแนนก็ไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะ Emerald นี่ก็อยู่ที่ประมาณ 200M กว่า คะแนนหายไปเยอะเลยฮะตรงนี้202 ล้านอยู่ที่ Emerald เท่าไหร่ Emerald 3มั้ย ใช่ไหมนะครับก็ถือว่า คะแนนค่อนข้างกลางๆนะไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากซะทีเดียว นะครับ เพราะว่าเชอร์เบตก็อยู่ที่ เท่าไหร่นะ203 293 ล้านป่ะตะกี้นี้ใช่ไหม ใช้ได้อยู่นะสกอร์ถือว่าค่อนข้างโอเคพอสมควร ก็หลายๆคนก็บอกว่าตัวนี้เหมือนโยคะนะครับแต่ผมกลับมองว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับไอเนี่ยเหมือนกับไอ แพนเค้กอ่ะเพราะว่าแพนเค้กมันในนี่กว่านะครับแพนเค้กมันจะยิ่งถ้ามันยิ่งเก็บเยลลี่มันจะยิ่งไปไวขึ้น นะครับคล้ายๆกันตัวนี้มันถ้าเกิดเก็บไอ้พวกแบบสัตว์เลี้ยงสัตว์ที่มันอยู่ในทะเลอ่ะมันก็จะยิ่งไปไวขึ้น นะฮะแต่มันก็คนละแบบกันนะเนาะแล้วแต่คนจะคิดนะฮะ เดี๋ยวผมดูเพดานสกอร์ให้นะฮะ285 ล้าน คะแนน top 300 ล้านปะ350อู้เยอะนะเนี่ยพูดเป็นเล่นไป แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งครับที่ติด meta พอสมควรนะผมว่าก็ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ เรื่องของผัด2เนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่ายัง ใช้ได้หรือเปล่าแบบยังเอาไปใช้แทนได้หรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะครับผมเพราะว่าจากที่ดูทรงแล้วเนี่ย เป็นตัวทำระยะได้ดีตัวหนึ่งเลยนะฮะเก็บของมาก่อน เก็บของมาเสร็จอัพ candy แหมไม่พออีกไม่เป็นไรนะครับ ก็ โดยรวมส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างโอเคกับตัวนี้นะเป็นตัวที่เล่นง่ายมากครับตัวหนึ่งนะฮะ โอเคผสมก่อนผสมของก่อน โอเคครับผมอ่ะ ให้ผมวิเคราะห์นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นคลิปวิเคราะห์คลิปหนึ่งเลยนะครับผมปลากระเบนมอคค่าเป็นตัวหนึ่งที่ เป็นตัวหนึ่งที่ทำระยะได้ดีครับผมว่าเอาไปใช้ได้ดีใน Breakout อ่ะด่านแรกเลยคือ Breakout เอาไปใช้ได้ดีแน่ๆนะครับผม แต่เรื่องทำถ้วยเรื่องชิงถ้วยเนี่ยผมยังไม่มั่นใจแต่คิดว่าน่าจะเอาไปเล่นได้ครับก็แบบ ชิงถ้วยผัดหนึ่งเป็นปลากระเบนมอคค่านั่นแหละนะครับผมกษัตริย์เลี้ยงของนางเองนะครับผมส่วนผัด2เนี่ยให้เป็นผมให้ผมเดานะไม่คิดว่าไม่ lobster ก็น่าจะ เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าฉลามเชอร์เบตนะครับผม ไม่สองตัวเนี้ยนะครับผมก็ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับผมสองตัวนี้นะครับผมซึ่ง คะแนนที่ผมเดาว่าน่าจะราวๆสัก380 390 ล้านได้ปะอันนี้ผมไม่รู้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมอัพเวลตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลอง test อัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นการรีวิวคุกกี้ ปลากระเบนมอคค่าไปในตัวด้วยเลยนะครับผมส่วนตัวผมให้ งานหลักของนางเนี่ยอยู่ใน Breakout นะครับเรื่องชิงถ้วยผมยังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเอาไว้ผมมีโอกาสผมจะไปลอง test ดูแล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปมาให้ดูแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ